โอ้ยคนดูเยอะอ่ะคนดูต้องพันห้า
ละครมาแรง
เออ
เอ่อ
ดูดิ เนี่ยเขา
ทำไมอ่ะเขาเขาว่างเหรอช่วงนี้เขาว่างเหรอ
คือเขาจะไลฟ์สดก่อนละครออน
ก่อนละครออน
อ๋อ
เออคือเขาสนใจไง เขาสนใจ ไง
อ๋อคือต้องทำบ้างใช่ไหมอ๋อโอเคได้
เราต้องทำบ้าง เขา
ไม่
ก็เดี๋ยวว่า
สนใจ
เดี๋ยวคุณก็รอ
ถ้าละครออนเธอกับฉันก็คือแบบมานั่งไลฟ์
เออใช่คุณก็รอละครออนก่อนแล้วคุณก็ทำกัน
ใช่ก็ต้องไลฟ์สด ก็คือ
ทุ่มไม่ได้
คือเสร็จก่อนก่อนเสร็จก่อนสี่ทุ่มอยู่แล้ว
โอ้สี่สิบสามซีน สุดยอด
หนูจะเสร็จสามทุ่มพี่คอยดูนะ
เสร็จสามทุ่มอ่ะสี่สามซีนอ่ะ
ใช่เหรอแล้วคือมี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 พวกเราสองคนประมาณกี่ซีนสามสิบบวก
ต้อง
ใช่เกินอ่ะ
เออเกินสามสิบอ่ะ
เออเกินเกินสามห้า
โอ้ my god อย่างดี
แล้วตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าอ่ะ
โอ้อย่างนี้ประมาณหกเจ็ดเดือนก็ละครก็ปิดแน่เลยเนี่ย
ใกล้แล้วเหลืออีกสามสามคิวเนาะ
สามคิวปิดกล้องแต่ว่าไม่รู้ว่าคิวไหน
เฮ้ยเหลือสามคิว
สามคิว
แต่ไม่รู้ว่าคิวไหนนะ
ใช่
ยังยังไม่พูดดีกว่า
อ๋อโอเคโอเค
นักแสดงเยอะ
โอ้โหย
แบบมันมีแต่ฉากใหญ่
อันนี้คือเป็นนางเอกอีกคนข้างคุณอ่ะสาวหก
ต้องแบบ
เป็นนางเอกสาวหก
นี่เป็นนางเอกสาวหก
นี่คุณ คือนางเอกสองหกมีแล้วไง
เอาหรอ
อืม
หุยดูดิมีแล้วอ่ะนางบอกนางมีแล้วอ่ะพี่จิน พี่จินหนูยังไม่เคยร่วมงานกับพี่จินเลยนะ
เออเน
ไม่เคยร่วมงานเลย่นะ สาวห้า สาวห้าหนูเคยร่วมงานกับ
พี่วอด
กับพี่บอส พี่เกด
อ่า
แล้วก็กับบิว
เอาเหรอพี่พี่เกดก็เคยร่วมงานแล้วเหรอเรื่องเรื่องอะไรอ่ะ
พี่เกดร่วมงานตั้งแต่เจ้าสาวช่างยนต์แล้วก็มาเอ่อพรหมพิศวาส
เขาเล่นด้วยเหรอเจ้าคุณโดน
ใช่
เอ้า
เล่นเป็นคู่สอง
ไม่เห็นรู้ ไม่เห็นรู้เลย
หรอ
อ๋อแสดงว่าแสดงว่านานมากแล้วใช่ปะ
นานมากตั้งแต่ตั้งแต่พี่เกดมาเรื่องแรกอ่ะพี่เกดเข้าช่องเรื่องแรก
อ๋อ
นี่ผมก็ร่วมงานกับเออชิงชิงมาหลายเรื่องแล้ว
ประมาณสี่เรื่องได้
ก็พอเรื่องนี้ก็พอแล้ว
เกลียด
ล้อเล่นล้อเล่น
เลว เลวมาก
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
นั่นคือประเด็นอะไฟอยู่ข้างหลังเพราะว่าหันหน้ามาแบบหลบไฟ
อ๋อ
เออไปที่สว่างสว่างหน่อยสิ
เออ
อ่ะขึ้นมานั่ง
เออ
เอาหน่อยเอาหน่อยเรตติ้งเราจะถึงหกแล้วช่วยช่วยโปรโมทหน่อย
เออ
อ่า
โปรโมทเจ้าสาวจำเลยให้ด้วยสิคะ
ตอนนี้เจ้าเจ้าสาวจำเลยก็ on on air อยู่อ๋อ
รหัส
คุณพฤหัส
นั่นไง
อ่ะแน่
ทำพี่ดูแยกแล้ว
เนี่ยเราไม่เราไม่ทำการบ้านอ่ะ
บิวอะเราอะไม่เตือนเนี่ยทีหลังไลน์มาบอกก่อน
เราไม่ทำการบ้านอ่ะ
<laughs> ทำกันมาก
เข้ามาเพื่อดูพี่บิว
ไม่ต้อง
เมาคุณสะพลเลยค่ะ เห็นหน้าพี่บิวแล้วโดนใจเมคาจะมี
คุณสพลอีกแล้วเหรอ
love scene กับกุ้งอีกไหมคะ
มันต้องมีอยู่แล้วครับ
โหบอกเลยว่าเมคาเยอะมากนะวันนี้ ผมไปดูตัดต่อมานะคุณบอกว่าคุณนี่ออกเยอะมากเลยนะ
เอาเหรอ
ใช่ซีนคุณกับกุ้งแล้วก็คุณเกตเนี่ยรักรักสามเศร้าเนี่ย
อืมดีแล้วพี่แรกๆผมไม่ค่อยได้ออก แบ่งกันนั่ง
ออกมาเก็บค่าตอนนะช่วงแรกๆอ่ะเราอ่ะ
กินหมูค่ะ
ใช่กินหมู
อืม หมูก็อย่างเงี้ย
เออพวกคุณอ่ะพวกคุณอ่ะต้องรวม
เฮ้ย
อย่างเงี้ย
กันห้าคนเขาว่าคนเดียว
คือผมนี่แบบตีลังกาหัวเปียกอ่ะเขาแบบเนี้ย
ปล่อยปล่อย
มัน
ปล่อย
มันเป็น
ปล่อยมนต์ดำ
มันเป็น character
อ๋อเป็นทางของเมคาเขา
ใช่ถ้าผมไปบู๊ทับกับพวกพี่เดี๋ยวแบบผมบู๊เก่งกว่าจะทำไงอ่ะ
โอ้ย
เออใช่ใช่เดี๋ยวพวกพี่ดูด้อยนะ
โอ้โหใช่ใช่ด้วยใช่ใช่ด้วย
ไม่ปฏิเสธเลยนะ
ไม่ปฏิเสธด้วยนะ โอ้ยบู๊
โหคนเยอะมากเลยพันเจ็ดร้อยคนทุกคนเปิดทีวี
จริงไม่ได้หรอก
รอดูกันยังเลยครับอ่ะพี่จินคุณเทิดอ๋อขอบคุณครับ
เฮ้ยคุณเทิดเท่มาก
โหพันเจ็ดร้อยเยอะมากอ่ะแล้วแต่คุณบอสเนี่ยคุณบอสบอกจะมาคุณบอสเทอีกแล้วปะเนี่ย
คุณบอสอะต้องไลน์ไปเตือนถ้าไลน์ถ้าไม่ไลน์เตือน
คือ
เออ
นางนางก็ลืม
จริงเหรอ
ยังไม่ชินกับคุณบอสอีกเหรอ
เออถามจริงยังไม่ชินอีกเหรอ
เฮ้ยปกติเขาไม่ได้เป็นแบบนี้นะ
เฮ้ยประจำ
<laughs> ประจำเหรอ
ไม่ตลอด ถ้าคุณไม่ไลน์ไปเตือนเขาคุณอย่าหวังว่าแบบเขาจะมาหา
อ๋อ อ๋อคุณคือลูกเขานี่ คุณน่ารู้จักเขาดีใช่ไหม
อะไรนะ
คุณคุณคือลูกเขาใช่ไหม โหลบอสมามามาไลฟ์เลยด่วนๆเลยตอนนี้พันเจ็ดร้อยคนแล้วคุณคุณอาจจะได้แบบขายเสื้อตัวหนึ่ง
ใช่เป็นปะเปียแล้วมัมมี่ เพราะอะไรเพราะว่าอยู่
ไปหาที่มีไฟคุย
ไปหรอ
<laughs> เนี่ยพอผม
อันนี้ไปยังไงอะ
เนี่ยพอผมบอกเขาบอกว่ารีบมาเลยนะคนดูต้องพันเจ็ดร้อยคนคุณอาจจะขายเสื้อได้ตัวหนึ่งเขารีบมาเลยอ่ะ
เออพี่บอส
อ๋อ นี่ถ้าเขามาแล้วขายเสื้อ พันเจ็ดร้อยคนที่คนละตัวนี่คือเขารวยเลยนะ
<laughs> พี่ก็ต้องแบบเลิกจากการเป็นนักแสดงแล้วไปขายเสื้อแล้วแหละ สงสารเมคาโดนกุ้งใช้เป็นเครื่องมือโอ้โห
ชวนพี่เกรซมาหน่อยครับ บิวชิงชิงน่ารักขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
แต่คนดูเยอะมาก
แล้วละครมีแผนจะออนยัง
ค่ะยัง
เฮ้ยมาแล้ว
ครับยัง
คุณบอสมาแล้วคุณบอสมาแล้ว
ชวนพี่โบได้ไหมคะ
อ่า คือมาแล้วก็กด รับแล้วก็กดทิ้งรับแล้วกดทิ้ง
เออจริงจริงจริง
มาแล้วสวัสดีครับเต้นให้ดูหน่อยครับ
สวัสดีครับ
เต้นให้ดูหน่อยครับ
นี่มาดูสเต็ปกูนี่
อยู่ไหนอ่ะ เธออยู่ไหนอ่ะ
อยู่บ้านพี่บี นี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาหูฟัง มา มาใส่เนี่ย
นี่คุณเพิ่งตื่นไหมเนี่ย
แล้วก็จะเต้นใช่ไหม
อยู่บ้านอยู่บ้านใหม่หรืออยู่บ้านเก่า
บอส
บ้านเก่า เอ๊ะหูฟังไปไหนแล้ววะ
เมื่อไหร่จะได้ไปบ้านใหม่อ่ะเมื่อไหร่จะได้ไปบ้านใหม่ห้องหนูอ่ะห้องหนูอยู่ไหนห้องหนูจะไปแต่ง
นั่นน่ะสิ โอ้ยตอนเนี้ยบ้านใหม่อ่ะมีแค่เตียงอันเดียวเองแอร์ยังไม่มีเลย
นี
เดี๋ยวห่นู
อารมณ์แบบว่าแบบออดอ้อนขายเสื้อจะไปซื้อเตียงกับแอร์ใช่ปะล่ะ
หนูจะไปแต่งห้องหนูแล้วนะ
เออบ้านมีแค่กำแพงกับเตียง พื้นไม่มี
<laughs>
จริงๆนะคะ
ปล่อยโล่ง
ทุกคนไปซื้อเสื้อได้ที่ Headerfy by Boss ซี เค นะคะเอาเป็นรุ่นเอ่อ Too Cute to be Puff นะคะ
collab ชิงชิง
เดี๋ยวคุณนี่
ที่มัน collab
คุณ
ที่มัน collab กันนะคะ ไปซื้อแบบ Too Cute to be Puff นะคะไปซื้อรุ่นนี้
เออเรียกให้ถูก
อ๋อคุณมีส่วนได้ส่วนเสียด้วย
อ๋อแสดงว่าน้องชิงชิงได้เปอร์เซ็นต์ด้วยเหรอครับ
เปล่าเลย
ได้สิได้
เปล่าเลย
เออพี่บอสพี่บอส
เฮ้ยแล้ว
ขอถามได้เลยดิพี่
ครับ
ถ้าผมกับพี่จินจะทำเสื้อเนี่ย
ว่า
จะโกรธไหม
ทำทำเสื้อแบบอะไร oversize ปะ
ทำทำดิ
เออ
หมายความว่าไงทำด้วยกันน่ะนะ
แต่แบบของผมแบบไม่เน้นลายอะไรเยอะไงของพี่ไปทางลายใช่ไหมล่ะ
อ๋อ อ๋อเอาเหมือนของผมหมดเลยใช่ไหมแล้วก็เอา header ไฟออก
คือของเรา เน้นไปทางอะไรบิวเน้นไปทางแบบ
แล้ว
ใส่ใส่กันเอง
เนื้อผ้า เน้นใส่กันเองเน้นเนื้อผ้า
เอาดิผมมึง
เราจะบอกว่าเสื้อผ้าของคุณบอสเขาไม่เน้นเนื้อผ้าเหรอ
ของพี่เขาคือคือเขา ไอเสื้อผ้าของพี่บอสนี่ก็คือแบบใช้แบบว่ามันเป็นแบบว่าใช้แบบประหยัดไงคือใส่
ประหยัดอะไรเธอพูดให้มันดี
อ๋อ
ใส่ครั้งเดียวก็ทิ้งเลย
ประหยัดงบอ่ะประหยัดงบ
พูดให้มันดี
ผมโดนโจมตีอีกแล้วอ่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตาม
คุณ คุณบิวคุณพูดอะไรคุณดูคุณเกรงใจหุ้นส่วนเขาด้วยหุ้นส่วนเขานั่งข้างๆคุณนะ
เฮ้ยผมผม ไม่ผมไม่ปฏิเสธเลยนะครับแต่ว่าวันนี้มีโปรโมชั่น
ๆเขาบอกว่าพี่จินหน้าใสมาก
วันนี้มีโปรโมชั่นครับเฮ้ยจิน
ผมอยู่หน้าคอมครับ ผมใช้เหลี่ยมไฟคอม
จินหน้าใส เดี๋ยวเดี๋ยวจินหน้าใสเอาไว้ก่อน
อ๋อฟังคุณบ้าง
อ๋อเขาขายของก่อนเขาขายของก่อน
ฟังคุณบอสก่อน
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
เร็วขายของก่อน
ตอนนี้นะฮะสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปดคนนะฮะไม่ได้มีบ่อยๆห้าสิบบาทนะครับลดทุกตัว
เฮ้ยโปรโมทละครก่อนละครจะมาแล้วบอส
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โปรโมชั่นนี้หมดเที่ยงคืน ลดห้าสิบบาททุกตัวนะครับ Haters File by Boss ซี เค นะครับบทวันนี้เท่านั้นนะลดห้าสิบบาททุกรายการเลยจบโอเคแค่นั้นแหละ
จริงเหรอผมซื้อผมไม่จริงเหรอผมซื้อ
มีปักหมุดไหมมีปักหมุดไหม
ต้องปักค่ะ
ผมไม่เคยได้ลดเลยอ่ะคุณบอส
ปักหมุด อะไรนะ
ผมซื้อผมไม่เคยได้ลดเลย
มีปักหมุดไหม
เอา เนี่ยซื้อเพิ่มดิวันนี้เนี่ย
มาละสีมา
เดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับเดี๋ยวไปถ่ายละครก่อนครับสวัสดีครับ
ที่ไหนอะคะ
เออเออไปไปไปบ๊ายบาย
เท่เนาะ
บ๊ายบาย
โซ่
คุณเจน อุ้ยคนอยู่ตั้งสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกคนนี่คุณอยู่กับ